สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องผู้เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL นี่อีกคลิปหนึ่งพี่น้อง ตามคำมั่นสัญญาตามเว้ากันไว้ว่า สิหาคลิปขอลอกขะแลเอาเนาะไอ้แย่มาให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ตลอด นั่นคือคลิปนี้คือเถียงนาฮ้าง โอ้ บ่แม่น เป็นคลิปครัวกระทะแตกฮ้าง <laughs> เป็นหยังจั่งว่าฮ้าง ที่เมื่อคืนเจอพายุเป็นฝนเป็นลมมา จักหยังเป็นหยังกระจัดกระจาย ได้นำเก็บเอาพี่น้อง ฮั่วกะพ่องกันเปียกเอเล่ มันก็เลยเป็นครัวกระทะแตกฮ้าง <laughs> กำลังไลฟ์สดอยู่ดีเมื่อคืนพี่น้อง ประมาณ 4 ทุ่มเกือบ 5 ทุ่ม ฝนกระหน่ำลงอย่างแฮง เขาเจ้าว่าพายุเฮอริเคน เบ้ย ซื่อไหม พายุอีหยังล่ะ ข้อยก็บ่ฮู้จัก แต่ว่าได้ยินแต่เขาเจ้าว่าพายุ 2 มื้อว่าซั่นว่า มื้อนี้ว่าสิหนักกว่ามื้อคืนนี้อีกว่าซั่น บ่ฮู้ว่าสิมาตอนใด หรือสิเป็นกลางเว็นเบิดมื้อเบิดเว็นก็จั่งว่าจั่งเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ตื่นเช้ามากินกาแฟแล้ว กาแฟสะเดิดกินแล้วก็เลยมาสะเดิดให้พี่น้องได้เห็น ก็เลยสะเดิดมาทางพี้ อยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศเมื่อคืนฝนตกห่ำ <laughs> เบิ่งติล่ะพี่น้อง สแลมก็บ่ทันได้กางเลย ฝนมาเมื่อคืนนี้ มันฮอดเวลาซ้อม เวลาทำงานแล้วก็เลยบ่ได้กาง ฝนฟาดลง เมื่อคืนเปียกมาลึงพึ่งพืชจักหยังเป็นหยัง เทิงลมเทิงฝน ช่วงหยังก็ลำไยบ่ เมื่อคืนนี่ ลำไยไหทองคำ เพิ่นกำลังร้องเพลงเมื่อคืนนี่ ฝนฮั่วลง พุ้นน่ะ เสื้อผ้าหน้าแพรลูกเต้ายังเปียก เอามาห้อยเต็มในเต็นท์ เมื่อคืนนี่ก็อยู่จั่งซี้แหละ ฝนตกเปียก สถานที่เปียกก็เลยได้ยุติการแสดง ยุติการไลฟ์สด แม่จื้นสิพาย่างไปเลาะเบิ่ง โอ้ พุ้นน่ะพี่น้อง มันไหลเข้ามา มันธรรมดาเด้ เอ้า นี่ก็อุปกรณ์การแสดง เปียกเบิดเสื้อผ้าเมื่อวานนี่ ตากไว้อยู่ทางหลัง หันมาทางพี้มันหยัง โอ้ แมวล่าพาเพลิน รถแห่ตัวนี้ โจ๊ะพึมพึมพึม โจ๊ะพึมพึมตัวนี้ หันไปทางพี้พี่น้องบาดนี้ นี่ละเมื่อคืนนี่ นี่ก็เปียกเบิด พุ้นน่ะ เวทีเมื่อคืนนี่จ้ะ ฝนผาเข้ามา โดมมันสูงพี่น้อง ลมตีเข้ามา คันเฮ็ดต่ำเฮ็ดแมบหลายก็ฮ้อน <coughs> เฮ็ดสูงๆ ไว้ให้มันโล่ง เพื่อลมสิได้ผ่านสะดวกว่าซั่น มันบ่แม่นแล้ว บัดฝนมาบาดนี้ เบิ่งเครื่องนักดนตรีผ้าคลุมไว้เมื่อคืนเปียก แล่นหนีก็บ่ทันว่าซั่น อาจารย์นักดนตรีว่า <laughs> สลบไสลพุ้นล่ะ นอนอยู่ในเปล ลุ่มทางนั้นก็กองอ้อแอ้แยะ เขาเอิ้นว่ากอง อาจเปียกก็แล่นจั่นคือกันละเว้ย ผ้าคลุมกองไว้ เอ้ย พุ้นน่ะ เสื้อผ้าหน้าแพรเปียกเบิด พากันเอามาตากไว้ โดยเฉพาะเมื่อคืนนี่ มิก เอาบ่อยู่ เอาบ่อยู่ว่าซั่น ได้ยุติ ผ้าคลุมไว้พี่น้องเอ้ย เปียกคักเปียกแน่ ทั้งลมทั้งฝนอัดเข้ามาพุ้นน่ะ เดิน รถแม่ยายจื้นก็จอดอยู่ในขี้ตมพุ้น กับบรรยากาศยามมื้อเช้า เช้านี้จักโมงละบุ มันครึ้ม เอากระถางมาไว้นี่ เอาปลาออกไปล่ะ โอ้ ออกไปแล้ว มื้อนี้เพิ่นสิไปบ่บุ มื้อวานไปหว่านแห ได้ปลา 2-3 โล เข้าตู้เย็นแล้ว บางทีละพี่น้อง มันสูง ลมมันล่วงเข้าไปได้ คันบ่มีลมตกก็บ่มีปัญหา อันนี้มันลมเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่ง เห็นบรรยากาศ ถ่ายให้เบิ่ง ตื่นยามมื้อเช้ามาแม่ยายจื้นว่า เอ้า ท้ายรถคือเปิดว่าซั่น ฟ้าวมาเบิ่งว่ามันเบ็ดสิบ่ยัง ยังอยู่ตัวอีพ่อ ปกติแล้ว ยายจื้นสิเอารถเข้าไปทางใน ไปบ่ได้ ขี้ตม จอดไว้หม่องแห้งๆ เนี่ย บัดหาได้ออกไปลุยข้างนอก ดีใจนำข้าวพี่น้อง ดีใจนำข้าว นำข้าวนำน้ำ บางหนึ่งแห้งหลาย เดี๋ยวนี้พัดมีน้ำแล้ว ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังให้แตกกกแตกกอไป สูดอากาศตอนเช้า อยู่ข้างป่าข้าว โอ้โห พุ้นน่ะ บรรยากาศ เขาเจ้าก็หลกหญ้าหลกยุง ออกมาท่งมาท่า พุ้นพี่น้อง ถามอีพ่อนักดนตรีก่อนมื้อคืน เป็นจั่งใด พากันหลบอยู่จั่งใด โอ้ สวัสดีตอนเช้าอีพ่อ สวัสดีตอนเช้า กินกาแฟแล้วบ่
ยังครับ
คือบ่กินจักเทื่อ
หาน้ำฮ้อนก่อน
เอ้า ผมต้มเด้บางนึงหั่น
มีกาอยู่
โอ้
มีกาอยู่
โอ้ ผมก็ต้มแล้วบางนึงหั่นก็ได้ โอ้โห เป็นจั่งใดเมื่อคืนนี่
ดีอยู่ครับ
ลมฝนไหม
นิดหน่อยครับ บ่ลม มันบ่ลม
บ่ลมบ่
ครับ ฝนแฮงอยู่แต่บ่ลม
เออ แต่ว่าอายฝนมันปลิวเข้าไปแม่นบ่ พากันคลุมผ้าคลุมหยังเมื่อคืนนี่เห็น โอ้ย สนุก เอาแล้ว บัดนี้ว่ายุติการแสดง ยุติการไลฟ์เลยเมื่อคืนนี่ ช่วงลำไยเนาะ ขึ้นเนาะเมื่อคืนนี่
ช่วงลำไยขึ้นพอดี
<laughs> จักสิว่าจั่งใด ช่วงพายุมันมา พร้อมกับกะหน้าฝนแหละพี่น้อง นี่เขาเอิ้นว่าหน้าฝนละนี่
หน้าฝนก็ตกแล้วฝนเนาะฝนก็ตก
ครับ
ชาวนาเพิ่นก็ฮ้ายก็ด่า
แม่น
เฮ็ดนาไปนำ เบิ่งไลฟ์ไปนำ ซุมื้อนี้ทีวีอยู่นำฮ่งนำนา นำเถียงนาก็มี
มีว่าทุกหม่อง
ครับ เถียงนาเฮ็ดปานรีสอร์ทซุมื้อนี้
เอาเถียงนาเป็นบ้าน
แม่น
แม่ยายจื้นน่ะคิดอยู่เด้
ครับ
คิดอยู่ว่าสิไปเฮ็ดอยู่ท่งพุ้นล่ะ
เข้าหมู่บ้านบ่ได้ โควิดมันหลาย
แม่น
อยู่นาไผนามัน
ครับ
เบิ่งก็เบิ่งออนไลน์ไป ตั้งเสาขึ้น
ครับ
บ่ได้ไปยุ่งกับไผ แมสก็บ่ได้ใส่ อากาศก็สดชื่น คือจั่งไลฟ์นี่ก็ไลฟ์อยู่กลางทุ่งนาเด้ครับนี่
ทุ่งนาครับ ทุ่งนาดิ
อยู่กลางทุ่งนาอากาศดี
แต่ว่าอีพ่อลาวลุกขึ้นมา ลาวมานั่งสูดอากาศตอนเช้า
มันได้เวลาสูดโอโซน
<laughs>
อากาศมันดีครับ
ครับ
อยู่ในเมืองมันมีแต่มลพิษ ควันพิษก็หลายคนก็พลุกพล่าน
ครับ แม่น
มาอยู่ไฮ่อยู่นาพี้ละ
ก็จะว่าโดมอยู่กลางทุ่งพี่น้อง
ตื่นมาเช้ามาคือ โอ้ เป็นตาอายุยืนหาย อากาศ
เออ พุ้นน่ะ ในบ้านพุ้นก็ 500 เมตรพุ้นเนี่ยนั่นน่ะ
โอ้ พุ้นเป็นกิโล
ถึงสิมันกิโลพุ้นจั่งออกมาทุ่ง บ่แม่นธรรมดา บ่แม่นชุมชนแบบชุมนุมกันเด้
เป็นกิโล
เออ เป็นกิโลเนี่ยออกจากในบ้านมา มาอยู่กลางทุ่ง เออ เมื่อคืนนี่คนก็ห่างๆ กัน ทั้งศิลปินมาหลาย เมื่อคืนนี่ก็ เอา เซฟไผเซฟมัน ปิดแมสอยู่ตลอด พร้อมกับอิหยังก็เขาเอิ้น หน้ากากอันแมสซิลอิหยังก็ <laughs> ข้อยก็เว้าภาษาอังกฤษบ่เก่ง ออกแขววองเบิด แมสซิล <laughs> สูบใส่มื้อคืนกับอยู่ไผอยู่มัน ย่างเลาะเบิ่งก่อนดีกว่า ให้พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา เบิ่ง อย่า ทั้งข้าวเขาเจ้าหว่านไว้ จั่งใดก็ใส่ปุ๋ยแล้ว มีน้ำแล้วบาดนี้ ดีอกดีใจนำข้าวนำน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย บาด <coughs> เลาะไปเรื่อยๆ พี่น้อง ให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศ ฝนตกฮำเมื่อคืนนี่เละเทะ ถนนหนทางก็เละ ทางไปทางมาก็เละ เลาะอยู่แถวนี้ละ บ่ไปไสดอกมื้อนี้ ว่าสิไปหาเลาะซีดเบ็ดคือสิบ่ไปดอก เอาไว้เป็นมื้ออื่น ให้มันว่างก่อน แม่นหยังนี่ ห้ามไลฟ์สด ห้ามถ่ายรูป ห้ามถ่ายบันทึกวิดีโอ ฝ่าฝืนจะดำเนินตามกฎหมาย ขอโทษขออภัย แม่ยายจื้นได้มาแล้ว ช่วงเพิ่นเฮ็ดงานพุ้นดอกว่า เพิ่นจั่งห้าม ช่วงนี้ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศหลังจากเลิกการไลฟ์สด นี่เครื่องดนตรีแมวล่า อาจารย์แม็กกี้ นอนอยู่เทิง นี่สถานที่ไลฟ์สดของแมวล่า ให้พี่น้องได้เห็น จั่งซี้แหละพี่น้อง นี่เป็นโรงครัว โรงครัว อาหารการกิน ยังก็นี่อุ่นตัวนี้ พะโล้ พะโล้แต่เมื่อคืนนี้ อันนี้ถังข้าวเหนียว เนี่ย เครื่องครัวตำบักหุ่ง เมื่อคืนนี้ก็แล้วคาบ คุณน่ะ บ่แม่นน้อยๆ บรรยากาศดีพี่น้อง นี่ก็สระปลา โอ้ ล้อมรอบด้วยกำแพงสูงสองชั้นบ่ <laughs> พาพี่น้องย่างเลาะ นี่ล่ะครัว เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน โอ้ หม้อแหกแตกกระโปงกระแช่ไว้บ่ทันล้าง บ่อึดอยู่อึดกินพี่น้อง นี่ คันพี่น้อง ทั้งมีลาบมีก้อยจั่งซี้ก็ผักกะเดาก็อยู่นี่ คันลิ้นเป็นกลาง นี่กับต้นแค เปียกแคจั่งซี้ ให้พี่น้องได้เห็น ย่างเลาะให้พี่น้องเบิ่งบริเวณรอบๆ ตื่นยามมื้อเช้าจักสิเอาคลิปหยังให้พี่น้องได้เบิ่ง ก็จั่งได้ลุกขึ้นมาหานั่นหานี่ให้พี่น้องได้เห็น ขอลอกแคแลอ้อยเยาะอ้อยแยะ อย่าถืออย่าซ่าอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้บ่ทันได้ไปไส พุ้นละ มื้ออื่น หลังจากไลฟ์สดแล้ว จั่งสิได้เดินทางกลับบ้าน แล้วก็สิไปหาเอาคลิปให้พี่น้องได้เห็น โอ้ น้ำเต็มสระน้อยเลยบาดนี้ มาพี่น้อง แม่จื้นกะเลาะไปเลาะมากะปวดขาแล้ว ย่างอ้อม แม่จื้นกะสิไปพักละบัดนี้ เข้าห้อง สิได้ทำธุระ สิได้โทรถามทางบ้าน ว่าเป็นจั่งใด ฝนตกฮอดบ้านบ่ <coughs> หว่านปุ๋ยไป มีน้ำบ่ หรือว่าตกแต่ทางพี้ ทางพุ้นบ่ตก เพิ่นว่าฝนบ่ทั่วฟ้า ทางหนึ่งตก ทางหนึ่งแล้ง จั่งคือฟ้าบ่ท่อกัน ว่าซั่นเพิ่นว่า หม่องตกหม่องบ่ตก เอา แวะวนเวียนเข้ามาอีก เบิ่งครัวกระทะแตก ฮั่วพี่น้อง พุ้นน่ะ น้ำย้อย เปียกเบิด พุ้นน่ะ โอ้ย เอา ปกติแม่จื้นก็สิมานะ ดังไฟหุงต้ม เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นี่แหละ ได้ปลามาก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้ เอา พักไว้ซะก่อน หนูจั่งสิหากิน จักสิได้หยังกินนั่น บ่ฮู้คือกัน นี่แหละ เขาเอิ้นว่า วิถีชีวิตแต่ละวันแต่ละวัน อันนี้มันอิหยัง ครัวยายแหลมบ่นี่ โอ้ ห้องเก็บของเพิ่นตัวนี้ ใต้บันไดนี่ ไปไสบุ ห้องยังบ่ทันได้เปิดอยู่ สงสัยสิไปหายามมองยามด่างเพิ่นติ หึ แม่นหยังนี่ โอนโตนอยู่นี่ โอ้ ฮ้อ ตัวนี้ ฮ้อ ควายตัวนี้ หึ มีฮอดขา เบ้ย ซื้อส่งมาใส่พร้อม ส่งยีนบ่แม่นถืกๆ ตัวนี้ พุ้นน่ะ ผ้าดีพร้อม ตัวละ 200 หรือ 199 บุ แม่นหยังบาดนี้ บั้งไฟตัวนี้ โอ้ เตรียมการอยู่ตลอดเนาะ จักสิไปจูดไสยามนี่ บั้งไฟน้อยนี่ก็ไค อันนี้บั้งไฟใหญ่บัดนี้ เอ้ย แนวเพิ่นมักเนาะ บ่ได้ว่ากัน เพิ่นเตรียมการไว้ อันนี้ควายเล่นมิวสิก หรือว่าเล่นประกอบเพลง การแสดง เอามีฮอดตา ตาจังซี่มันตาตัวแม่เด้นี่ <laughs> ควายแม่ มีตา โอ้ เฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะ เอา ก็สิได้ยุติการถ่ายทำไว้ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ จั่งพบพ้อกันคลิปต่อไป สิเป็นคลิปหยังนั้นพี่น้องถ้าคอยติดตามชม อย่าลืมเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง พร้อมกับอย่าข้ามโฆษณา เป็นกำลังแรงใจให้กับยายจื้นเพชรบ้านแพง ทางช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL เด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องมีความสุข ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี เอาไว้ส่ำนี้ จั่งพบพ้อกันอีก สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณ สวัสดีจ้า